คุณป้ามากู้เงินน่ะ ไอ้ทางนี้ก็บอกเอ้า กู้เงินอะไรผมไม่รู้แล้วนี่อยู่ที่ไหน เป็นบริษัท สินเชื่ออ่าแล้วบริษัทตั้งอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่ไหนเขาบอกกรุงเทพกรุงเทพมันตรงไหน นะเขาก็ถาม ทางแฟนเขาก็ถามเนี่ยกรุงเทพมันอยู่ตรงไหน ไม่ต้องรู้หรอกอ้าวไม่รู้ได้ไงคุณจัดตั้งบริษัทสินเชื่ออะไรมาเนี่ยแล้วมาทวงหนี้อย่างเงี้ย สวัสดีครับผมก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับผมจากช่อง Life style by yut นะครับผม ที่จะมาตีแผ่เรื่องราวเกี่ยวกับ แอปเงินกู้มิจฉาชีพสินเชื่อนอกระบบต่างๆนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับ ประสบการณ์ของ พี่ท่านหนึ่งนะครับผมเเขาโทรมาหาผมทางไลน์นะครับผม บอกว่าน้องยุทธครับช่วยพี่ที คลิปนี้พี่ขอ ขอเน้นเรื่องเดียวได้ไหม เอาพี่เรื่องอะไรครับพี่ อ๋อเขาก็บอกว่าเออ เขาเนี่ยได้ไปกู้แอปมาเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบแอป สิบแอปเป็นหนี้อยู่ สามสี่ หมื่นนะครับผมที่ได้เงินไปก็หมื่นกว่าบาทก็ ปัญหาก็เหมือนทุกคนนะครับผมที่ว่าเงินมันจะเข้ามาตูมตูมตูมและทีเนี้ยพี่เขาก็ใช้ไม่ทันเหมือนเดิมนะครับผมใช้หนี้ไม่ทันเหมือนพี่ๆคนอื่นที่โดนมานะครับผมเขาก็ เอาแอปนู้นมาโปะแอปนี้ เหมือนเดิมนะครับ ก็ เขาขอผม ให้ทำคลิป ไม่ใช่ว่าประประเด็นนี้นะครับผมเขาให้ทำคลิปเกี่ยวกับ ประเด็นที่ว่าอยากให้ เพื่อนรอบข้าง เข้าใจนะครับผม เอ่อเป็นเพื่อนที่ทำงานเอ่ยญาติญาติพี่น้องเอ่ยเอ่อแล้วก็เพื่อนข้างบ้านอะไรแบบนี้ครับขอให้เข้าใจเขาหน่อยว่า <coughs> เวลาเขา เอ่อโดนโทรโทรทวงหนี้นะครับผม ก็จะโทรไปหาเอ่อเพื่อนๆ หรือทักไปหาเพื่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเอ่อทั้ง เบอร์มือถือเอ่อประจานทางไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาอยากให้ผมเป็นกระบอกเสียงให้ทีเพราะว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนนะครับผมแล้วก็เขาก็ได้ไปแจ้งความแล้วแหละ พอไปแจ้งความแล้วเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าอ๋อไม่ไม่ต้องโอนคืนเพราะว่ามันเป็นมิจเอ่อมิจฉาชีพ อย่างที่เราเราได้รู้กันนะครับผม แล้วก็ อยากให้ผมได้พูดคลิปนี้ ว่า ตามจริงแล้วอ่ะพี่เขาเป็นผู้เสียหายนะครับผม เขาไม่ใช่คนผิด คือประเด็นตรงเนี้ย สองอาทิตย์ก่อนเขาไม่สามารถ เข้าบ้านเข้าที่พักเขาได้เลยนะครับผมเพราะว่า มันมีมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนเพื่อนข้างบ้านนะครับผมซึ่ง โดนพวกมิจฉาชีพเนี่ย โทรเข้ามาทวงที่เขา หาว่าเขาเนี่ยเป็นคนไปค้ำประกันให้พี่คนนี้ พี่คนนี้เขาก็เครียดเขาก็พยายามอธิบายแล้วครับอธิบายทุกอย่างแล้วเขาไม่เข้าใจ จึงอยากให้ยุทธเนี่ย มาทำคลิปนี้เพื่อบอกทุกคนอยาก ให้แชร์ไปให้ทุกคนได้รู้ว่า เฮ้ยตามจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้เอาชื่อเขาไปค้ำแต่ว่าเราโดนแบบนี้มามันเป็นเรื่องจริง ของสังคมทุกวันนี้ นะครับผมจากหลายๆคลิปที่ผมทำมา ที่ทำมาแบบนี้ ที่บอกเตือนๆพี่ๆทุกท่านแล้วว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆเหมือนคลิปก่อนๆที่เอ่อเกี่ยวกับเอ่อคุณครูทั้งสองท่านนะครับผมที่ว่าเจอเพื่อนเพื่อนที่ทำงานไม่เข้าใจ แล้วก็ได้แจ้งความ ประเด็นพี่เขาก็เหมือนกันครับพี่คนนี้เอ่อจากจังหวัดระยองนะครับผม เอ่อเพื่อนข้างบ้านก็ได้ไปแจ้งความนะครับผมแจ้งความที่จะจับเขาหาว่าเขาเนี่ยเอ่อไปใช้ชื่อเนี่ยใช้ชื่อเขาทำให้เขาเดือดร้อน ไปใช้ชื่อเขาว่าค้ำอะไรอย่างนี้ แต่ตำรวจก็เข้าใจครับ เขาก็ไม่รับแจ้งความนะครับ เพราะเขารู้ เหมือนตามข่าวที่ลง อันนี้ผมก็เป็นกระบอกเสียงให้อีกทางหนึ่งนะครับผมพี่ก็จะเอาคลิปนี้ไปแชร์ให้ทุกคนได้รู้ว่า อยากให้เข้าใจกันนะครับผม อย่างน้อยครอบครัวเราเข้าใจแล้วแต่ว่าเพื่อนเพื่อนรอบข้าง เพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ เขายังไม่เข้าใจ จึงอยากฝากคลิปเนี้ย ให้เขาเข้าใจด้วยครับ ที่โทรหาเอ่อหลายๆคนเนี่ยผมจะบอกให้นะครับผม มันไม่มีคนไหนหรอกครับให้ค้ำประกันเนี่ย ให้ค้ำประกันด้วยเบอร์มือถือเนี่ยนะ ค้ำประกันกันสิบสายเออสิบคนยี่สิบคนเนี่ยเหรอ เพราะมันโทรหาสิบคนยี่สิบคน ตามหลักสากลแล้วเนี่ยกู้หนี้ยืมสินน่ะ ขอให้ค้ำประกันกันไม่เกินสองคนหรอกครับ มีที่ไหนสิบคนยี่สิบคน เพราะมันโทรไปทั้งสิบยี่สิบสายเนี่ยแล้วบอกเป็นทำนองเดียวกันหมดว่า เขาได้ใช้ชื่อคุณเนี่ยเป็นคนค้ำประกัน มันบอกอย่างนี้ตลอด เข้าใจด้วยนะครับเอ่อพี่ๆหลายๆท่านที่มีเพื่อนโดนปัญหาแบบเนี้ย แล้วบอกว่าเพื่อนน่ะทำให้เราเดือดร้อนเนี่ย ดูคลิปนี้ไว้ครับเข้าใจเขาหน่อยครับ เขาไม่ใช่คนผิด เขาคือผู้เสียหายนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นอันที่เข้าใจกันนะครับผมก็ ถือซะว่าผมขอร้องแล้วกันนะครับผม เพื่อนๆที่โดนกันแบบนี้ แล้วเพื่อนคุณโดนเนี่ย เขาโทรมาหาคุณเนี่ย คุณเข้าใจเขาหน่อยนะครับผมแล้วผมก็ฝากเดี๋ยวขอแจมเรื่องนี้หน่อยนะครับผม เอ่อก็มี มีพี่สองสามท่านเอ่อเขาก็โทรมาบอกก็ก็ คุยก็เฮฮาเลยแหละครับเพราะว่าเขา ดูคลิปผมแล้วเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาสบายใจ เขาไม่กลัวเลย เขาก็โดนสิบแอปเหมือนกัน นะฮะเขาเป็นแม่บ้านก็โดนสิบแอป แม่บ้านก็โดนไปประมาณ สามหมื่นเหมือนกันครับก็ได้มาประมาณหมื่นนิดๆทีนี้โทรมา โทรมานะครับผมก็โทรเข้ามาเบอร์แฟน โทรเข้ามาเบอร์แฟน เขาบอกแฟนเขาบอกมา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 รับเลยไม่ต้องกลัว รับเลย เขาก็รับโทรศัพท์สวัสดีครับ จากไหนครับเขาบอกว่าเออพี่ผู้หญิงท่านเนี้ยเนี่ย กู้เงินมาเนี่ยเท่านี้เท่านี้แล้วไม่ยอมจ่ายเขาอยู่ไหนเขาไปไหน ขอโทษทีนะครับต้องใช้คำหยาบนะครับผม พี่เขาก็เลยพูดว่าอ่ะแล้วมึงเป็นใครเนี่ย เป็นใคร จะเป็นใครก็ไม่สน แล้วว่าเออ คุณป้ามากู้เงินน่ะ ไอ้ทางนี้ก็บอกเอ้า กู้เงินอะไรผมไม่รู้แล้วนี่อยู่ที่ไหน เป็นบริษัท สินเชื่ออ่าแล้วบริษัทตั้งอยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่ไหนเขาบอกกรุงเทพ กรุงเทพมันตรงไหน นะเขาก็ถาม ทางแฟนเขาก็ถามเนี่ยกรุงเทพมันอยู่ตรงไหน ไม่ต้องรู้หรอกอ้าวไม่รู้ได้ไงคุณจัดตั้งบริษัทสินเชื่ออะไรมาเนี่ยแล้วมาทวงหนี้อย่างเงี้ย หนี้เท่าไหร่สามหมื่น มาเอาที่นี่ได้ไหม ไม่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 ปลายสายบอกไม่ไม่ไม่ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ อ้าวแล้วตั้งอยู่ตรงไหนบริษัทอ่ะจะได้เอาเงินไปคืนแล้วจะได้เซ็นสัญญากันด้วยว่าไม่ต้องโอนเข้ามาอีก พอก่อนหน้านั้นเขาก็ด่าแล้วอะไรโอนโอนเข้ามาจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับจะโอนมาทำไมนักหนา รวยนักเหรอ พี่ก็พูดอย่างนี้นะครับด้วยความไม่กลัวเขาคุยกับผมแบบเฮฮาเลยนะครับผม เออโอนเข้ามาอะไรนักหนาบริษัทอยู่ไหนจะได้ไปหาจะได้เซ็นสัญญาไม่ได้ไม่ได้คุณจะมาไม่ได้ปลายสายบอกคุณมาไม่ได้หรอก มันติดโควิดอยู่ อ่าสภาวะแบบนี้โรคโควิดคุณมาไม่ได้ เขาบอกว่าอ๋อถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ต้องได้ตังค์กันแล้วไม่ไม่คุณต้องโอนมาโอนมา ถ้าคุณไม่โอนมาภายในวันนี้นะ เราจะโทรหาคนอื่นแล้วก็ประจานนะ พี่ผู้ชายคนนี้บอกเอาแล้วแต่มึง แล้วแต่มึงเลย แล้วแต่ กูบอกให้มึงมาเซ็นสัญญาที่นี่มึงก็ไม่มาให้กูไปหามึงมึงก็ไม่ไม่ให้ไปมึงบอกว่าติดโควิดตึกมึงอยู่ไหนยังไม่รู้เลยแล้วนี่มึงเป็นใคร ถ้ามึงไม่มามึงก็ไม่ต้องแดกละเงินทองกูอะ ผู้ชายคนนั้นก็วางสายจบ เงียบเลยครับ ก็ไม่ได้โทรมาอีก ทีนี้ก็โทรหาคนอื่น พอโทรหาคนอื่นปุ๊บพี่เขาบอกเนี่ยเนี่ย ลุงกับป้าเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้ว เนี่ยพวกนี้มิจฉาชีพ มันไม่ได้เอาชื่อมึงอะไรไปคงไปค้ำอ่ะกูไม่ได้ไปค้ำอะไรเลย มันเป็นมิจฉาชีพ เห็นไหมครับ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้เลยนะครับผมว่าอย่าไปกลัว นะครับ ลุงกับป้าเขาสบายใจขึ้นมากเลยเขาไม่กลัว เขาไปปรึกษาตำรวจแล้วก่อนที่จะมาคุยกับผม ก่อนที่จะมาโทรหาผม เขาบอกว่าดูดูคลิปดูคลิปของยุทธแล้วเนี่ย เออเว้ย มันมันตรงกับเขาจริงๆ แต่ทีเนี้ยพอดูไปแล้วเนี่ย ก็ไม่เท่ากับโทรหาผมซึ่งผมก็พูดเดิมๆเหมือนในคลิป เห็นไหมครับมันเหมือนจิตวิทยาครับผม ก็ดูในคลิปก็เหมือนผมคุยกับเขา แต่ทีนี้ในความรู้สึกอ่ะมันไม่เหมือนกัน โทรหาผมดีกว่ามันสบายใจกว่า ได้พูดได้คุยกันดีกว่า เออได้เสียงเสียงผมเองจากโทรศัพท์ดีกว่า เห็นไหมป้าเขาบอกเขาก็สบายใจ ญาติญาติพี่น้องมาโทรมาหาเฮ้ย ได้ไปยืมมั้ยเนี่ย ก็ยืม กูอะยืม กูยืมแค่แอปเดียว กูก็มีจ่ายอยู่หรอกไอ้เจ็ดวันเนี่ยมันก็หลอกกูเหมือนกันเนี่ยเก้าสิบเอ็ดวันร้อยแปดสิบวันอะไรของมันก็ไม่รู้ กูยืมแอปเดียว แต่มันเข้ามาสามสี่แอป มันเลยเยอะเป็นหมื่นป้าเขาก็พูดอย่างขบขัน เนี่ยแล้วกูก็ไปแจ้งความไว้แล้วมึงสบายใจได้เลย มึงไม่เกี่ยวกูไม่ได้เอาชื่อมึงไปค้ำ ป้าก็พูดอย่างนี้ เออเออไม่เป็นไรเพื่อนบอกเออเออเออเดี๋ยวมันโทรมาอีกเดี๋ยวกูด่าให้ เนี่ยครับความเข้าใจ นะฮะความเข้าใจกัน แล้วคนอื่นก็โทรมาอีกป้าแกก็พูดอย่างนี้อีก กูไปแจ้งความไว้แล้วมึงไม่ต้องกลัว เออเห็นไหมเขาก็เข้าใจกัน นะครับผมผมฝากไว้ด้วยนะครับผม เราอย่าไปกลัวอย่าไปโอนคืนให้มันเห็นไหมมันยังไม่กล้ามาเลยตำรวจก็บอกว่า ไม่ต้องไปคืนมัน มันไม่กล้ามาหาเรา มันอยู่ในที่มืดมันออกมาก็โดนจับสถานเดียว เผลอโดนจับกันทั้งคอกโผล่มาตัวนึง เหมือนตัวนั้นน่ะเน่า แล้วพาไปเน่ากันทั้งคอกมันไม่โผล่มาหรอกครับมันไม่คุ้ม หลักหมื่นหลักแสนน่ะ หลักแสนมันยังไม่กล้าโผล่มาเอาเลย ขนาดให้เซ็นสัญญา ให้เซ็นสัญญาว่าจบนะจะไม่มีการโอนมาอีก บอกว่ามาเซ็นสัญญากันที่สถานีตำรวจมันก็ไม่มา และที่ตั้งบริษัทมึงอยู่ไหน ก็บอกไม่ได้ จะให้โอนอย่างเดียว คุณลุงก็บอกกันแล้วแต่ ดังนั้นเงินมึงก็ไม่ต้องเอาจบไม่ต้องโทรมาโทรมาบล็อกหมดแล้ว บล็อกทุกเบอร์คุณลุงคุณป้าบล็อกทุกเบอร์ ที่ได้คุยกับผมนะครับผมก็เออเว้ยมันดีเว้ยยิ่งคุยยิ่งมัน โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้ดู ก็มาดูแล้วก็แชร์ไป สรุปคือว่า ขอให้ทุกคนเข้าใจนะครับผม เพื่อนคุณไม่ได้เอาชื่อคุณไปค้ำประกัน แต่ว่าไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย มันจ้องเล่นงานแบบนี้อยู่แล้ว นะครับผม ให้คนค้ำที่ไหนตั้งสิบยี่สิบคนบ้าบอ เขาให้แค่คนสองคนเท่านั้นหลักสากลเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นมิจฉาชีพ เข้าใจไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อยากฝากเตือน หลายๆคนนะครับผมว่า แอปพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพเราอย่าหลงเข้าไปนะครับผม นะฮะฝากเตือนเอ่อฝากเตือนด้วย ไม่สนับสนุนให้เข้าไปกู้มันนะ เตือนไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะ มารุมมาตุ้มแบบนี้ เดี๋ยวจะได้มาคุยกับผมอีก โอเคนะครับแล้วใครที่โดนอยู่ก็ ตั้งสติเหมือนเดิม นะฮะตั้งสติอย่าเครียดเพราะมีหลายคนนี่โอ้โหเครียดจัด เครียดจริงๆ แต่พอได้คุยกับผมแล้วเออเริ่มโล่ง โล่งใจขึ้นมาหน่อยเหมือนมีเพื่อน เพื่อนเราเยอะแยะเพื่อนเราโดนเป็นหมื่นเป็นแสนคน แต่ถามว่า ก็ยังมีอีกหลายๆคนนะครับผม ที่ยังวิตกกังวลอยู่แล้วก็เครียดผมก็ เออได้ได้คุยไปหลายคนแล้ว ก็ดีขึ้น อาจจะไม่ดีขึ้นมากแต่ก็ยังเบาลงมันก็โอเคที่เขาไม่คิดสั้นหรือไปคิดทำอย่างอื่นที่ทำร้ายตัวเองเกินไปนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้ที่ผมมาตีแผ่ให้ก็ ฝากถึงพี่ที่จังหวัดระยองด้วยนะครับผมก็โอเคนะครับผม ลงคลิปนี้มาให้แล้วครับก็อยากให้เพื่อนเพื่อนเขาเนี่ยเข้าใจด้วยนะครับผมถ้าเข้ามาดูคลิปยุทธในวันนี้นะครับผมโอเคครับฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ